ก็คือตอนที่มาทำงานแรกๆเลยอะแบบพี่ปูปรับตัวยากไหม
ส่วนมากจะเป็นการที่แบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกการไปซื้อของอย่างเงี้ยไปหาน้องไปหาเพื่อนอย่างเงี้ยยังอ่านคันจิไม่ได้นะส่วนมากบางที่ก็ใช้แต่คันจิคันจิเราก็ยังไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็การขึ้นรถไฟเพราะว่าสายรถไฟของญี่ปุ่น
อืมอืม อืม อืมอืม
<laughs> มันก็
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าสายรถไฟเยอะมากแล้วโอ้โหหลง
อืม อืม
หลงไม่รู้ตั้งกี่รอบส่วนมากก็หลงจนจำได้
แล้ว ใช้เวลาประมาณกี่เดือนนะคะถึงจะชิน
โอ้ถ้าถ้าเป็นการเดินทางก็ก็เป็นครึ่งปีค่ะ
อืมอืม
เพราะแบบมาใหม่ๆก็ไม่ค่อยกล้าออกไปไหนด้วย ตอนตอนมาใหม่เน็ตเราก็ยังยังไม่มีแบบ
อืม อืมอืมอืม
เรามีเน็ตแค่อยู่บ้านถ้าออกข้างนอกพก Pocket Wi-Fi ออกไปซื้อไว้เป็นของตัวเองแต่ว่าใช้สองคนกับพี่ที่อยู่ด้วยกัน
อืม อืม อื
ถ้าถ้าไปไหนแยกกันเนี่ยก็ต้องคิดละเอาใครจะเป็นคนถือ
ม อ๋อเขาจะเป็นคนถือแล้วเราจะติดต่อกันอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้คือ
เราก็ต้องเลือกเอา
อ๋อแล้วทีนี้คือตอนที่ออกไปใช้ชีวิตแบบว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยได้ไปเที่ยวบ่อยไหม
ส่วนมากก็เป็นกลุ่มที่เรียนมาด้วยกัน
อ๋อก็คือเพื่อนที่เขาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกันแล้วก็มาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะนัดออกไปออกออกออกไปเที่ยวกัน
นัดแบบว่า ใช่ค่ะเดือนส่วนมากเดือนนึงก็ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
ก็คือสำหรับคนที่อยากมาทำงานดูแลผู้สูงอายุที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็นอกจากที่จะแบบว่ามาใช้ชีวิตมาหาประสบการณ์หรือว่ามาเก็บเงินอะไรเงี้ยก็จะต้องมีประสบการณ์ที่ได้ออกไปเที่ยวด้วยก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเออว่าเราจะไม่ไม่ได้ออกไปไหน